สวัสดีครับส่งงานทางรอกครับผมKOHZA Fishing Garage นะครับรับล้างรอกทั่วราชอาณาจักรนะครับตัวนี้รอก Daiwa นะเป็นตระกูล Alpha SVTW นะครับอัตราทด 7.1 เลยนะครับถอดล้างให้เรียบร้อยนะครับ ตัวนี้ลูกค้าให้เปลี่ยนเรื่องใช้แขนเดิมนะครับ ให้เปลี่ยน knob นะครับ ตัวนี้แขนติดแขนแต่งนะครับ ผมเอาออกให้เรียบร้อยนะครับ ตามที่แจ้งมานะครับ knob ไหลลื่นดีนะครับ ตรงจุดนี้นะครับ มีลูกปืนอาจจะมีเสียงหอนหน่อยนะครับ มีแถบหนึ่งนะครับ แต่เรื่องความไหลลื่นดีนะครับอีกลูกหนึ่งหมุนเงียบอีกแถบหนึ่งหมุนเงียบเลยนะครับ ลูกปืนใส่ทั้งหมดข้างละ3ลูกเลยนะครับ ลูกล่าง2ลูก ลูกบน1ลูกนะครับ ลูกปืนใช้งานใช้เยอะมากนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับสำหรับตัวลูกปืนประคอง knob นะครับ จุดต่อมาตัวเสาแกนมือหมุนอยู่สภาพสมบูรณ์ดีนะครับ ตัวเกลียวเสาปรับเบรกได้ปกติดีนะสำหรับตัวเกลียวเสานะครับส่วนตัวลูกปืนประคองเสาลูกล่างก็สมบูรณ์ดีเรียบ ลูกล่างลูกบนเป็นลูกปืนแท้นะครับไหลลื่นดีนะครับ จุดต่อมาระบบการทำงานของระบบเบรกนะครับเป็นเบรกคาร์บอนนะครับถอดล้างให้เรียบร้อยนะครับ เบรกไหลเนียนดีนะครับใส่จระบี smooth แดกให้เรียบร้อยนะครับ แต่ตัวนี้รุ่นนี้นะครับ ตัวแผ่นล่างอาจจะเป็นแผ่น ปะเก็นนะครับ เลยส่งผลให้เวลาหมุนเบรกหนักๆอาจจะมีกระเด้านิดๆนะครับแต่ ถ้าเป็นผ้าเบรกคาร์บอนนะครับเบรกจะอาจจะไหลเนียนดีกว่านี้นะครับพอไปเบรกหนักๆนะครับ เบรกอาจจะมีกระเด้านะครับ ตรงจุดที่แจ้งไว้ให้ทราบนะครับ แต่แล้วไม่มีผลกับการใช้งานนะครับ เบรกก็ไม่ค่อย แค่นั้นเองนะครับ แต่ตัวแผ่นตัวเบรกตัวด้านในเป็นแผ่นคาร์บอนนะครับ จุดต่อมาระบบการตีกลับลูกปืน one way anti reverse นะครับหยุดได้ดีถอดล้างให้เรียบร้อยนะครับสำหรับลูกปืน one way นะครับหยุดได้ดีนะครับ จุดต่อมาชุดเฟืองขับนะเฟือง pinion เฟืองไดนะครับ สมบูรณ์ดีหมุนเนียนดีนะครับสำหรับตรง ชุดเฟืองขับทั้งเฟือง pinion เฟืองไดนะครับ ตัวนี้ใช้พันของ XLP Work นะครับสำหรับใส่เฟืองเกียร์นะครับเดี๋ยวผมขึ้นตัวชุดเฟืองขับให้ดูนะครับ มีสึกหรอเล็กๆน้อยๆนะตามอายุการใช้งานโดยรวมก็ สภาพ 95% เลยนะครับ ชิ้นส่วนอะไหล่ชุดยก free spool นะครับทำงานได้ปกติดีถอดล้างให้ทุกชิ้นนะครับระบบ ภายในนะครับ สปริงทำงานได้สมบูรณ์ดีนะครับจุดขยับวัดใส่ของเหลวให้เรียบร้อยนะครับ ส่วนลูกปืนประคองแกน spool อาจจะมีหมุนหอนแซดๆบ้างนะเพราะว่าตัวนี้ใช้น้ำมัน KGF นะเพราะเป็นเกรดบางนะครับทำให้ไหลลื่นดีนะครับสำหรับตัวลูกปืนนะแต่ถ้าจะเอาเงียบนะครับใส่ลูกปืนเบอร์ ค่าหนึ่งกว่านี้ก็จะเงียบลงนะครับ แต่เรื่องความไหลลื่นก็จะ drop หายไปนะครับ ตัวนี้เป็นระบบหน่วงแม่เหล็กนะครับทำงานได้ปกติดีนะครับ จุดต่อมาระบบการทำงานของตัวเกียร์สายเฟืองตัวหนอนเกาไฟทำงานได้ปกติดีมาที่แรกค่อนข้างสกปรกเลยนะครับ ชุดเฟืองขับเฟืองตัวหนอนเป็นพลาสติกนะสีขาวนะครับทำงานได้ปกสมบูรณ์ดีนะระบบที่วิ่งนะครับทำงานได้สมบูรณ์ดีจุดขยับวัดใส่ของเหลวให้เรียบร้อยนะครับ โดยรวมนะครับ knob อาจจะมีเสียงหอนนะครับจะมีแถบนี้เสียงดังนะครับอีกแถบหนึ่งเสียงเงียบนะครับ แต่ไม่ได้ดังน่าเกลียดนะดังไหลลื่นดีไม่มีผลการใช้งานนะครับ เรียบร้อยดีครับส่งงานครับ